แน่ตัวใหญ่ดีแฮะ เอานี่ไปกิน
ไม่เห็นจะเข้าเลยปัญญาอ่อน เอานี่ไปกิน
ควาย
มานี่เลยตัวดีนักใช่ไหม
เสียงอะไรวะนั่นน่ะ
เออมันคุ้นๆแปลกๆเนี่ย
โอ้ยยังไม่ตาย
ก็ปล่อยได้อย่างน้อยไป
โอ้โหชัดเจนจังสินะ
เออโอ้โอ้โหมันแรงเยอะกว่าเดิมโอ้โอ้โหมันแค่ส่วนตัวมันแค่ส่วนตัว ตายซะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้
เอากล้วยไปกิน
แข็งแกร่งยิ่งนัก
มันทะลวง
ใจเย็น รีบร้อนนะเองอ่ะเอ้ย เป็นเพื่อนกันไหม
โอ้โหยังไม่ตายเอ้ย โอ้ยงอกไหมสักทีหางเนี่ย
เฮ้ยไอ้พวกนี้นี่มันรีบร้อนจริงๆเส้นอะไรเนี่ยเส้นอะไรแดงๆเนี่ย โอ้โหส่งพลังยิ่งนะ
มึงทำอะไรไว้มึงต้องเจอแบบนี้ เฮ้ยอย่าบอกนะผาอาทิตย์อะ ดีนะตัวยังไม่ไหม้ หนอ โอ้ยกายล่าง
เจอนี่น้อย
เอาไปกิน
เด้อ เฮ้ยโอ้โห
ได้เด้อ
เออใครมาทีสิวะโอ้ยแสบตา เฮ้ยไม่ไหวเลยนะเว้ย
โอ้ชิบแปงแล้วโว้
รู้สึกเหมือนมีใครไปอยู่ข้างหลังเฮ้ยจะทำอะไรวะ ข้ามนะ โอเคในที่สุดมันก็เลิกกับนี้สักทีฮะ อย่างไรวะ ฮะทำไมท้องฟ้าเป็นสีแดงอย่างนี้ เอ่อ
นั่นมันอะไรวะนั่น
ใครบังอาจมาเรียกฉัน ใคร ที่ปลดปล่อยฉันออกมา ฉันขอบันดาลโทสะเลยละกัน ได้เวลาของความตายแล้วล่ะ
ที่แกแต่หาให้จงตายฮึบ
แกจะทำอะไรฮะ โอ้ย
เจออันนี้หน่อย
ไร้ประโยชน์เอากลับไป
ไปเออโอ้ย
โอ้โห โอ้โห ตายเลย มีใครอยากเถียงอีกไหม แกตาย
แกจะทำอะไร
อื้อ
ขอบใจมากนะ ที่ทำให้ฉันรู้สึกแบบนี้
นี่ออกไปเลย
นี่ไง